ดับเพลิงมาสิ
เอาไล่สวนน้ำเขาเนี่ยนะ <laughs> ไล่สวนน้ำเขาเนี่ย <laughs> ตอนนี้
<laughs>
ตึกเก้าเกิดเหตุ เพลิงไหม้
เขาบอกว่าดับเสร็จแล้วแม่นบ่
เพลิง ระงับเพลิงได้แล้ว
ตึกเก่าไฟไหม้ รถดับเพลิงมา1คัน
รถดับเพลิงมา1คันครับ แต่
มาอีกแล้ว
ควบคุมเพลิ
<laughs> มาอีกแล้วได้ยินเสียงมาอีกแล้ว
งได้แล้วครับตอนนี้
ได้ยินเสียงมาบ่
แมน เสียงว่าอีก
เสียงมาอีก
น่าจะรถดับเพลิง
ไฟไหม้หม้องใดไฟไหม้หม้องใด
มาเพิ่ม2คัน <laughs> คนเดี๋ยวแวบๆมาอยู่
ไฟไหม้เด้
ก็บอกไฟไหม้ว่างั้น
เพิ่นบอกไฟไหม้จังได๋ แม่นบ่ คือเงียบแท้ มาอีกแล้วรถดับเพลิงมาอีกแล้วพุ่น
เพลิงมาเพียบเลย
มาแล้วดับเพลิงมาแล้วยังบ่เห็นควันหยังขึ้นเลยเนี่ย
ดับเพลิงมาอีก
เอา
เอาไม้ชั้นไหนครับ
เพิ่นว่าชั้น
ชั้น 5
หาจังว่า
ไม่เห็นควันเหรอ
นั่นแหละครับ <laughs> เพิ่นว่าดับแล้วดับแล้วซั่นว่าได้ยินวัยรุ่นเอิ้นหม้องนี้แม่นบ่
เออแม่น ไฟดับแล้วว่ะ
ได้ ได้อะ คือเงียบกริบแท้
เขามาเป็นกองทัพ
<laughs> มันแม่นเรื่องตลกเลยนี่ ให้เพิ่นมาจั่งซี้
ที่เห็นยืนๆนั่งๆอยู่นี่ครับเป็นคนลาวนะครับเป็นพี่น้องลาวของเรานี่เอง
คนที่ว่าใหม่มันต้องเบิ่งว่าใหม่ระดับใดเด้
ทุกคน เยอะมากๆนะตรงเนี้ย เมื่อกี้ผมได้ยินคนลาวเขา คุยกันนะเขาบอกว่าโอ้
มีหยังเกิดขึ้นบ่
ดับเพลิงของไทยเนี่ย มาเร็ว
ฝั่งด้านหลัง
ข้างหลังติ
ฝั่งหลังเลยเพิ่งฝั่งหลัง
แม่นบ่ เฮาย่างเบิ่งข้างหลังเด้อ ข้างหลังติเดี๋ยวนี้ คือบ่ได้กลิ่นไหม้อิหยัง
น้องผู้เห็นควันเนาะ
เออ <laughs>
ควันขโมงอยู่อะ
อ๋อ
นี่เนี่ยเก้า
อ๋อนี่
ฝั่งนี้ เนี่ยควันขโมงอยู่เนี่ย
โอ้ควันนั่นน่ะไหม้ มันไหม้อันนั้นซื่อๆติ
มีควันอยู่
เนี่ยควันออกอยู่ครับฝั่งนี้เหรอครับ
เออ มีควันอยู่ ควันชุยๆ มีควันออกมาอยู่นะครับ
พูดคือยังคนหุงข้าวเลยอะ <chuckles>
<laughs> ผู้ใดทอดปลา
ทำกะเพรา
<laughs> ควันออกอยู่
อยู่ข้างหลังเนี่ยควันอยู่
เออ ควันออกอยู่
เป็นหา
สั้นหา
มันเป็นควันขาวไง
เออ
ควันขาว มันดับแล้วนะ
เออ
แต่รถดับเพลิงมาเร็วคัก
มาเป็นกองทัพ
<chuckles> อืม
แต่ก็อันตรายเด้เพราะว่ามันหลายชีวิตเด้ในนี่
แม่เหรอ
แต่ใครอยู่มันใหม่สั้นบนนะคันมันใหม่คันมาจากข้างล่างนี่อันตรายครับ
ข้างล่างมา
ขึ้นบนเป็นวิ ลงล่างเป็นนาที
เพราะข้างเทิงมันเป็นฝ้าเด้
แมน
ใช่ครับ
มันเป็นฝ้าแล้วก็มีสายไฟนำอยู่ข้างเทิงอะ
คันผู้ใดได้ซ้อมดับเพลิงมาที่ฮู้ดอก ขึ้นบนเป็นวิ ลงล่างเป็นนาที บ่ เออ
สองห้อง
เอาไฟข้างสองห้องเลย
อืม คันมันปานนี้มันก็ลุกแล้วเดะเนาะ
เออ มันใหม่ไปนี่ลุกแล้ว
คันไฟแรงปานนี้ก็ลุกแล้วเดะ เนี่ยควันมันก็เริ่มค่อยๆแล้วแหม
ควันยังออกมาอยู่เลย
ควันยังออกมา
ควันยังออกอยู่เลย
ออกมา แต่ควันมันคือลอยแบบล่องลอยๆแท้วะ
อืม
ใช่ไหม ควันมันคือจั่งลอย
มันม่วนเข้าหากันบ่ เออ ควันมันม่วนเข้าหากัน
แต่ว่าควันมันคือลอย
เออ
แบบลอยแบบ
เพิ่นบ่ดับ
ควันก็บ่ดำแล้วมันลอยแบบคือยังลอยแบบธรรมดานี่แหมคือไฟไหม้ธรรมดานี่ ชั้นห้า
แต่ใครอยู่คันใหม่ชั้นบนนี่
ตกใจเบิดนึกว่ามีอิหยัง
เออ เป็นไอ้นี่เรียนมานึกว่าเป็น
ไป มีหยังเกิดขึ้นบ่ ดับเพลิงมาสองคัน มาเร็วเนาะดับเพลิงเนาะ
แม่นมาเร็ว
มาเร็วคัก
โอ้แต่คันติดไฟนี่ อพยพเลยล่ะนี่ หลายครอบครัวเลยล่ะคันไหม้ลุกแรงๆน่ะ
บ่มีหยังเกิดขึ้นกลับแล้ว
อะไรเกิดขึ้นนะครับไฟดับลงแล้วนะครับ
ทุกอย่างปกตินะครับไปแล้วครับ <laughs> ประชาชนแตกตื่นเลย
ไฟไหม้ หลายหลายร้อยชีวิตต้องตกใจ
ดับเพลิงมาสองคัน
หลายร้อยชีวิตต้องตกใจในวันนี้ ไฟไหม้ นี่แหละตึกเก้านี่ ชั้น 5โอ้ยฝั่งนู้น
ข้างเทิงน่ะมันก็มีถังว่าแม่นติ
นี่แหละ
มีอะไรลูก
นะครับ
ไฟเหรอไฟไหม้เหรอ
ไฟไหม้ครับ
ไฟไหม้ ข้างเทิงมันก็มีถังเลยเนาะ
แม่นๆมีถังดับเพลิง
มีถังแสดงว่าใช้บ่เป็นเดะนี่
<laughs>
<laughs> คือสิตื่นแล้วมั้ง
อย่างน้อยๆมันต้องมี ไอ้ เบิ่งควบคุมเพลิงก่อน ว่ามีควบคุมบ่ได้มันต้องจั่งโทรแจ้ง ที่ว่าไอ้ซ่อมดับเพลิงมาเดะ ควบคุมเพลิงปึ๊บคันบ่มีครับควบคุมบ่ได้อีหลีนี่คือต้องโทรแล้ว โทรแล้วก็อพยพคนลง
นี่เขาคงแบบรอให้มันอันนั้นอีหลีละมั้ง
แม่น
ผ้ามั้งผมว่า ไหม้ผ้ามั้ง
ไม่ผ่าบ่เอออาจเป็นไปได้
นี่ข่าวสดเลยนะเนี่ยทันเหตุการณ์เลย <laughs> ข่าวสดข่าวสด
อ้าวเริ่มกลับกันแล้วครับทยอยกลับ
ทุกอย่างไม่มีอะไรครับกลับไปแล้ว
นี่มีนักข่าวเฟซบุ๊กมั่ง
<laughs>
มีนักข่าวเฟซบุ๊กลงช่อง
ช่อง
เคหาราม
เคหาราม เคหารามตึก9
ทุกอย่างปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีแต่ไก่มุงเยอะเลย
<laughs> ตกใจ
สั้นซียังสบายอยู่เนาะ สั้นซีนี่ยังสบายอยู่นะสั้นซี เหตุการณ์ปกติครับ
ควบคุมเพลิงได้แล้ว บอกซุ่มบอกดังๆบ้านมันอยู่นี่
<chuckles>
เรื่องวุ่นๆวัยรุ่น2ขีด ท่านใหม่นี่อันตรายแค่ รถเลิศเหนียวเนาะ
อืม
มันลามลงมาหารถเหนียวงานงอกเนี่ย
ตกแต่งนะแป๊บเดียวมันโหมเนี่ย เอามันถล่มตึกเดียวก็
เฮาย้านที่สุดนี่แหละพยายามเราไปเฮ็ดงาน
รู้แหละ มาด้วยความเสี่ยง
แล้วเราจอดแบบจอดรถหรือว่าอันนี้ไว้นะเนาะ
คนที่อยู่เนี่ย บ้านนี่ไม่ใช่เป็นปูนนะตกแต่งด้วยไม้ทั้งนั้นเลยคนนอกอ่ะ
พวกรถพวก
แล้วคนอเมริกาชอบทำบ้านแบบเป็นไม้
ทรัพย์สินต่างๆ
เพราะว่าไม้มันหาง่ายกว่าบ้านเรา บ้านเราไม้สังเคราะห์เยอะไม้จริงไม่ค่อยมี เพราะว่าคนรวยฝรั่งมันไม่เอาวัสดุสังเคราะห์อีกแล้วมันเอาแบบ
เอ้า นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ข่าว
นี่ดับแล้วเหรอ ไม่รู้ มันมีคนอยู่ไหมพี่ แล้วมีคนอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไปดูหลังบ้านมา
อ๋อ ถ้าอุ่นกับข้าวก็มีคนอยู่แหละ
<chuckles> อุ่นกับข้าว <chuckles> อุ่นกับข้าว
นี่ ได้ยินเสียงรถก็คิดว่าไหม้ตรงนั้นอีก เอ๊ะมันเสียงใกล้ๆนี่หว่า พอดีจะลงไปรับลูก ลูกยังมาไม่ถึงใกล้จะถึงแล้ว ก็เห็นไฟตรงนี้เขาบอกไฟไหม้ตรงตึกเก้า
อู้ ลมไหม
พ่อประกรณ์เดินไปดูแล้ว
ลมมาก
สบายใจแล้ว
ไปแล้ว
โอ้มีมื้อนี้ได้เหงื่อคักได้เหงื่อแหน่มื้อนี้กับมื้อวาน
อะไรอ่ะ แกเดินไปทางนี้ ใช่ แกเดินไปทางนี้ แกเดินเข้าไปเมื่อกี้ แต่ควันยังออกอยู่เหรอพี่
มันก็ออกนิดหน่อย ออกข้างหลังอ่ะแต่ทำไมมันออกสองห้องเลยนะ
อ๋อเหรอ ห้องำด้วยมั้ง อ๋อ
ออกสองห้อง
มันเราคิดว่าควันมันสิม้วนเข้าไป
คือสิแม่นล่ะ
ม้วนเข้าไปแล้วค้าง
คุณไปดูตรงนั้นน่ะเหรอ แต่ไม่มีคนเป็นอะไรใช่ไหมคะ
โอ้เย็นดีว่ะ
อืม ยังสิเปิดอยู่
อืม ยังจะเปิดอีกเหรอ <chuckles>
แก้วไฟเสียงก่อน
ยังจะเปิดอีก
สงสัยมันอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงรถเยอะจังเลยวะ คิดว่าน่าจะที่คอกแน่เลยพอดีเพื่อนเขาจะกลับบ้านแล้วเขามากลับรถใต้สะพานเขาไลน์มาบอก พอออกไปหลังบ้านได้กลิ่นควันแบบโขโมงเลยอะค่ะ
ลมมัน โอบเข้า
มันมัวไปหมดเลยทันทีเลยทางโน้นอะ
เรียบร้อยดับเพลิงกลับแล้ว
อืม รถดับเพลิงกลับแล้ว
กลับแล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอย่างก็เขาอุ่นเข้าดิ
ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทุกอย่างเหตุการณ์ปกติ โอ้เบิ่งพุ่นน่ะคนมุงคักแน่
ผู้ใดก็ แตกตื่นแล้ว
อืม
หลายร้อยชีวิตแตกตื่น
แต่เขาว่าข้างหลังมันก็ยังมีควันอยู่เดะ
อืม ควันมันค่ะ
เออ <chuckles> ไปแล้วกลับแล้ว เหตุการณ์ปกติ
อื
<chuckles>
ม
แต่ว่าดับเพลิง มาเร็วคักเนาะ
แม่นๆมาเร็วดีอยู่
มาเร็วครับ อันนี้หยังเนี่ย
ดับเพลิงตำรวจดับเพลิง
ตำรวจดับเพลิง โอ้ตำรวจดับเพลิงมีฮอดตำรวจดับเพลิงติ
มีตำรวจดับเพลิง
แต่คันนี้ก็มาเร็วเดะเนาะ
แม่น
คงมาเบิ่งสถานการณ์ก่อนน่ะ
แม่นเบิ่งสถานประเมิน
ประเมินสถานการณ์ก่อน
พวกนี้สิมาประเมินก่อนว่าเอาอยู่บ่ เพราะว่ามัน ชุมชนเนาะ
ไปแล้วดับเพลิง
ดับเพลิงกลับแล้ว
ไปแล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับดับเพลิงกลับแล้ว
ประเมินสถานการณ์
มาสองคันเลยเนาะดับเพลิงอะ
มาสองคัน
มาสองคันเลยดับเพลิงอะ นี่ครับคันที่สองไปแล้ว
สองไปแล้ว
ขนาดใหม่ห้องนี้เนี่ยมาสองคันเลย ความพร้อมดีคักเนาะ <laughs>
น่ะ
โอ้เข้าท่านะ หนึ่งคันสองคัน มูลนิธิก็มาพร้อม ตำรวจก็มา
ตำรวจก็มา
ตำรวจดับเพลิงก็มา
ตำรวจดับเพลิงก็มา
ครบชุด แต่ทุกอย่างเหตุการณ์ปกติครับผม
ดีแล้วไม่มีใครเป็นอะไร
สถานการณ์ตอนนี้ปกติครับ อืม
อืม
<laughs>
เสียงผู้ใดจาม พอมันปอดโป่งออกมาแล้วจามครับ มื้อนี้เตะตะกร้อม่วนเด้จะลืมเวลา ขาสั่นดอดๆเลยเกมสุดท้าย
ขาสั้นเหรอ
<laughs> ขาสั่นเลยเกมสุดท้าย <laughs> เมื่อย
ไปแล้วครับลมไซ
มีคนมาดันให้จั่งซี้นะแหมพอได้กำลังเนี่ยเนาะ
ได้เงีย
เออได้เหงื่อแหน่จักหน่อย มาเมื่อใดเตะเด็กน้อยแล้วโอ้ยอ่อนแรง
อื้อหือออกตัว
รถแรง
พร้อมเสมอ มาหลายคันอยู่ตัวเนี่ย
มาหลายคันมาหลายคัน นี่คันนี้มาก่อนหมู่นี่
อันนี้ตำรวจมอไซค์นี่
ตำรวจดับเพลิง
ตำรวจดับเพลิง คันนี้มาเร็วเลยคันนี้ เหตุการณ์ปกติแล้วครับตอนนี้นอนหลับสบาย
นอนหลับสบาย
อย่าหุงข้าวไว้อีกแล้วล่ะ <laughs>